ต้องถ่ายอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจัดให้
และแล้วเราก็เดินทางมาถึงสนามบินนานาชาติจังหวัดกระบี่กันแล้วนะครับ เรามีเรียกใช้บริการรถตู้มารับที่สนามบินไปส่งที่โรงแรมในกระบี่ ที่จริงเราให้เขาทำป้ายต้อนรับกะจะมาเซอร์ไพรส์ญาติที่บินมาจากเชียงรายซะหน่อย แต่ปรากฏว่าคนขับรถตู้ได้เขียนไว้บอร์ดมาให้แบบนี้นะครับ หน้าแตกเลย แต่รถตู้ใหญ่และสบายมากๆเลยนะครับ สถานีแรกก็ให้พี่คนขับพาไปทานอาหารกลางวันอร่อยๆ พี่เขาก็แนะนำให้มาร้านนี้เลย ร้านเรือนไม้ เดี๋ยวเราไปชมกันก่อนนะครับว่าจะรอดหรือเปล่า
สวัสดีครับ
ร้านอาหารเรือนไม้เป็นทางผ่านไปที่พักอ่าวนางพอดี บรรยากาศค่อนข้างร่มรื่น มีต้นไม้ปลูกปกคลุมในโซนของร้าน ทำให้อากาศไม่ค่อยร้อนมากเท่าไหร่ สไตล์อาหารเป็นแนวอาหารใต้ ซึ่งเราลงมาถึงถิ่นแล้วจะไม่จัดอาหารใต้ก็ยังไงอยู่ ส่วนตัวเราถือว่าอาหารเด็ด อร่อย โดยเฉพาะแกงคั่วหอยขม คือดีมากๆ ยังไงถ้ามีโอกาสลองแวะไปทานได้นะครับเพื่อนๆ เราก็เดินทางมาถึงที่พักกันแล้วนะครับ กับปาหนันกระบี่รีสอร์ท มาถึงก็เข้าไปเช็คอินและพนักงานก็นำ welcome drink มาเสิร์ฟ ราคาที่พักของที่นี่ก็ค่อนข้างแรงนะครับ แต่ถ้าเทียบกับ service ต่างๆ และกิจกรรมที่โรงแรมมีให้ ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มกันเลยทีเดียว มาจบครบได้ที่เดียวเลยนะครับ แต่เราจองกันล่วงหน้ากันข้ามปีเลยทีเดียว เราก็เลยได้ราคามาคืนละไม่ถึง10,000 บาทต่อห้องนะครับ เราขอแนะนำให้จองมาล่วงหน้านานๆไปเลย ราคาจะได้ไม่แรงมาก เดี๋ยวเราพาเข้าไปชมบรรยากาศเป็นห้องกันก่อนนะครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในห้องนอนของเราคืนนี้ ใหญ่มากๆเลย มีเฟอร์นิเจอร์ครบครัน มีห้องน้ำแบ่งโซนแห้งโซนเปียกด้วย เวลาเล่นน้ำขึ้นมาจะได้ไม่เลอะเทอะนะครับ และที่สำคัญระเบียงของเราติดกับ swimming pool ด้วย มองลงไปบรรยากาศสวยงามมากๆเลยนะครับ
เดี๋ยวเราสองคนนะครับจะพาเพื่อนๆไปหาของกินแล้วก็ไปเดินเล่นริมหาดอ่าวนางกันว่าจะมีอะไร แต่เขาบอกว่ามีไฟ
ที่จังหวัดกระบี่
มาถึงวันแรกเราสองคนก็ขอพาเที่ยวเบาๆก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูทะเล ซึ่งอยู่ห่างจากโรงแรมประมาณ 2 กิโลเมตรเอง มาดูกันนะครับว่าบรรยากาศริมชายหาดกระบี่ช่วงนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลย โอ้โห ทะเลกระบี่สวยมากๆเลยนะครับ บรรยากาศยามเย็นก็ฟินมากๆเลย ยังไงเพื่อนๆลองมาเที่ยวกันดูนะครับ ช่วงเย็นเราก็นั่งรถมาที่ตลาด night market ที่อ่าวนาง ที่นี่จะมีร้านค้า มีดนตรีให้ฟัง และมีร้านอาหารให้เลือกสรรเยอะมากๆ ราคาก็ไม่แพง ยังไงคืนนี้เราว่าจะขอฝากท้องไว้ที่นี่แหละ ขอตัวไปซื้อของกินกันก่อนนะครับ สวัสดียามเช้าที่โรงแรมปาหนันกระบี่รีสอร์ทนะครับ เช้านี้เราก็ลงมาทาน breakfast ของที่โรงแรมกัน จะบอกว่าโรงแรมนี้มีรายอาหารเยอะมาก และมีหลากหลายเมนู ตอนแรกเราก็อยากลองทานทุกเมนูแหละ แต่สุดท้ายก็ไม่พ้นอาหารไทย ซึ่งอาหารไทยแต่ละมื้อก็จะสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับ ทำให้เราไม่มีเบื่อเลย แต่ที่แน่ๆ เมนูที่เราชอบมากๆเลยก็คือปาท่องโก๋จิ้มนม คือมันอร่อยแบบอร่อยมากๆเลยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันถึงอร่อยนะครับ ยังไงเราขอตัวไปเติมพลังกันก่อนนะครับ
เดี๋ยวเราสองคนกำลังจะไปดำน้ำกันที่เกาะอะไรบ้างไม่รู้สี่เกาะ
อ่าใช่
เดี๋ยวเราไปชมกันเลย
ตอนนี้เราอ้วนมากเลย
นี่คือเรือ private ที่จะไปส่งเราที่เกาะนะครับ ไปขึ้นเรือกันเลย ออกเดินทางแล้วจ้า ไปเกาะแรกกันเลย
ก่อนที่เราจะทัวร์4เกาะ เมื่อวานเราก็ได้มีเดินทางไปจอง private ทัวร์กันมาแล้ว ราคาต่อคนก็ต่อรองกันดูนะครับ และที่แรกที่เรามาถึงก็เป็นเกาะไก่นะครับ เห็นไหมเพื่อนๆ หัวไก่อยู่ตรงนั้น อันนี้เราไม่ได้ลงว่ายน้ำนะครับ แต่เรามาถ่ายรูปเฉยๆ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ที่2กันเลย นี่ก็เป็นเกาะที่2 ทะเลแหวก เหตุที่ชื่อว่าทะเลแหวก ก็เพราะว่าเวลาน้ำทะเลลดระดับลงมา เราจะเห็นเนินเกาะโผล่ขึ้นมาตรงกลาง เหมือนเป็นทางกั้นระหว่างทะเลแหวกขึ้นมานะครับ แต่ตอนเราไปทะเลก็เลิกแหวกแล้ว เราขอแนะนำให้ไปช่วงเช้าๆ หรือไม่ก็เย็นๆไปเลยนะครับ เพราะว่าจะเป็นช่วงเวลาที่น้ำลงเยอะที่สุด จุดที่ 3 จะเป็นเกาะปอดะ เป็นจุดที่ลูกเรือพาเรามาปล่อยให้ลงไปเล่นน้ำดูปะการังดูปลานะครับ จุดนี้ปลาเยอะมากๆ ว่ายวนอยู่รอบตัวเราเต็มไปหมด น้องชมพู่ก็เก่งมากนะครับ ตัวแค่นี้แต่กล้าลงไปดำน้ำทะเลด้วย และที่สุดท้าย หาดไร่เล หาดนี้จะมีนักท่องเที่ยวมาลงค่อนข้างเยอะ เพราะทะเลสวย หาดขาว มีร้านอาหารและที่พักบนเกาะด้วย และที่สำคัญมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่บนเกาะด้วย นั่นก็คือศาลถ้ำพระนาง ซึ่งเราพยายามถามใครหลายๆคนบนเกาะนั้นว่าประวัติเป็นยังไง ก็ไม่มีใครตอบได้แน่ชัด ถ้าใครรู้ฝากคอมเมนต์มาทีนะครับ วันนี้เราใช้พลังงานกับการตะลอนดำน้ำเยอะมาก เราว่ากลับที่พักไปสลบคาเตียงแน่ๆเลยครับ ไหนบอกสลบคาเตียง ไงออกมาเต้นกระจายกันได้อีกเนี่ย สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่เราจะตะลอนเที่ยวจังหวัดกระบี่กันแล้วนะครับ วันนี้เราก็ได้ทำการเช่ารถไว้1คัน เพื่อขับไปเที่ยวตามแลนด์มาร์คของกระบี่ ที่แรกจะเป็นที่ไหนไปติดตามกันเลยนะครับ
มีตำหนิในระบบอยู่แล้ว
ใช่เขามากันแต่เช้า
ที่แรกเป็นน้ำตกร้อนกระบี่ หรือน้ำตกร้อนคลองท่อม ตั้งอยู่ที่อำเภอคลองท่อม เพื่อนๆสามารถปักหมุด Google Map มาได้เลย ที่นี่จะเปิดตั้งแต่ 8 โมงครึ่งถึง 6 โมงเย็นกันเลยทีเดียว ค่าเข้าบริการก็ผู้ใหญ่อยู่ที่ 40 เด็ก 20 เดี๋ยวเราไปลองแช่ตัวกัน เห็นเขาบอกว่าจะช่วยให้ผ่อนคลายได้ดีเลยทีเดียวนะครับ หลังจากขึ้นมาจากการแช่น้ำตกร้อน ด้านบนก็มีศูนย์อาหารและเครื่องดื่มให้เพื่อนๆเติมพลังด้วยนะครับ เราก็จัดเกลือแร่กันไปคนละขวด ก่อนเดินทางไปที่ต่อไปครับ
เราสองคนกำลังจะเดินไปสระมรกตนะครับ มันจะมีทางเดินป่า จะประมาณ 1 กิโลจะเป็นทางดีๆ เป็นทางซีเมนต์ แต่อันนี้เราเลือกเดิน 800 เมตร เร็วกว่า 200 เมตร แต่ทางก็จะยากลำบากนิดนึงนะครับ
เหนื่อยมากเลยอะ
โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สระมรกตกันเลย
อีก600 เมตรค่ะเพื่อนๆไปต่อกันเลย
สระมรกตถือว่าเป็นสระน้ำใสสีเขียวอมฟ้าใจกลางป่าที่เป็นหนึ่งใน unseen ของภาคใต้เลยนะครับ ซึ่งจะตั้งอยู่ในอำเภอคลองท่อม ห่างจากน้ำตกร้อนไม่กี่กิโล เป็นสระน้ำธรรมชาติที่มีความสวยงามมาก เพราะมีน้ำใสสีเขียวมรกต มีลักษณะเป็นบ่อหินปูนที่สามารถลงเล่นน้ำได้เลย อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ มีบรรยากาศของป่าเขาในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าล้อมรอบด้วยนะครับ แนะนำให้มาช่วงเช้าๆน้ำจะใสมากๆเลยนะครับ
สรุปวันนี้ฝนตกครับเพื่อนๆ เล่นสระมรกตอยู่ดีๆก็ต้องขึ้นมาข้างบนนะจ๊ะ นี่คนรอกันเต็มเลย
ในเมื่อฝนตกเล่นน้ำไม่ได้ เราก็กลับไปเล่นสระว่ายน้ำที่โรงแรมกันดีกว่าครับ ก่อนกลับเราก็ขอใช้บริการเล่นสระว่ายน้ำที่โรงแรมซะหน่อยจะได้คุ้มค่านะครับ ที่นี่จะมีทั้งโซนสระเด็กและสระผู้ใหญ่ มีมินิบาร์ด้วยนะครับ น้ำเย็นชื่นใจสุดๆ เอาจริงๆ ถ้าเพื่อนๆขี้เกียจออกไปตะลอนข้างนอก ที่นี่ก็ตอบโจทย์ครบทุกกิจกรรมอยู่นะครับเนี่ย แล้วก็ต้องถึงเวลากลับบ้านไปทำงานที่เรารักกันแล้ว เดี๋ยวจะหาเวลามาละลายความเหนื่อยล้าจากการทำงานอีกครั้ง ครั้งหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมติดตามกันนะครับอ้อก่อนไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ